ทำได้หรือยังคะกับการที่แปะลิงก์ไลน์ส่วนตัว เพื่อให้ เอ่อเป็นทางลัดอีกหนึ่งทางให้กับลูกค้าหรือเพื่อนๆคนสนิทนะคะ เรามาลองดูเราเปิดที่หน้าไลน์เลยนะคะ เปิดเสร็จต้นทางเลยแล้วก็ไปที่บวกไปที่เชิญนะคะ ไปที่ เอส เอ็ม เอส แล้วก็ไปที่ใครสักคนหนึ่งแล้วก็เชิญนะคะ ไปที่ข้อความเสร็จแล้วตรงเนี้ยเราจะไม่ส่งนะคะ เพราะว่าเราส่งไปเดี๋ยวมันจะเสียเงิน เราเลือกทั้งหมดนะคะ แล้วเราคัดลอกนะคะ เราเลือกทั้งหมดแล้วเรา เออไม่ต้องเราตัดออกเลยค่ะ เราเราไม่ใช้ละ เพราะเดี๋ยวเราจะพลาด นะคะ แล้วกลับมาที่ไลน์ เรากลับมาที่หน้าไลน์เสร็จแล้วกลับไปที่เพื่อน แชทนะคะ เราส่งไปที่ ที่เพื่อนที่เรารู้จักอ่าวางนะคะ ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นข้อความสมมติว่า เราขายของใช่ไหมคะ เราเปลี่ยนไปเลยว่า ติดต่อ สอบถาม ที่ ไลน์ส่วนตัว ค่ะ แค่นี้เอง เสร็จแล้วเราก็ส่งทดสอบดูส่งปึ๊ดส่งไปเสร็จ ข้อความนี้ก็จะ ไปถึงเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เราทดสอบ เรากดดูหน้านี้ไปถึงเป็นเป็นไลน์ของเราหรือเปล่า กดตึ๊ด นี่ค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของการทำลายส่วนตัว ก็ ลองดูนะคะไม่ยากนะคะ เผื่อว่าบางท่านอาจจะค้นหาเหมือนที่เรากำลังค้นหาอยู่นี่แหละ นะคะ อันนี้เราก็กลับไปที่กล้องถ่ายรูป แล้วเราก็ไปดูว่าเมื่อกี้ส่งมาตรงนี้ ลองดูนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะคำว่าติดต่อสอบถามรายส่วนตัวปิด นะคะ ก็ไปที่ตรงนี้แหละ ค่ะ แต่ตัวที่เรากำลังลังอะไรได้อยู่ ก็โอเค ก็กลับมาที่เราก็ได้ เราก็มาเทสของเราเองก็ได้ เปิดกดเนี่ยเป็นรูปนี้เลย นะคะ ก็ ขอจบวิดีโอสาธิตเพียงเท่านี้นะคะ ก็ ขอบคุณที่ชม